หมากขามพี่น้องเอ้ยอาจจะว่าดกตกกกน้อยๆนี่นี่พี่น้องนี่ อืมเนาะ กกเต้ๆต่ำๆจังได๋พี่น้อง อยู่อัน อยู่ทุ่งนาน้ำท่วม วันนี้บ่ซิสิมาลงหนอง ทีมงาน ทีมงานนั้นดูดน้ำไปแล้วพี่น้องอันดูดหนองนะ เพิ่นจกปลากันอย่างม่วนงันเลยได้พี่น้องเอ้ย ซึ่งก็เก็บมาเต็มสุด สุดลกตมดอกว่า <laughs> ก็มีแนวโจทย์มาให้เพิ่นอยู่นะพี่น้องเอ้ย
ไปตะกูลน้อง
ใส่ได้พี่เลยนี่ แต่คลองนี่ได้ยัง
ได้กบ
ใช้เบิ่งดู
นี่น่ะเบิ่งในกบนี่น่ะ
อ๋อโธ่กบหลายลีเด้อ
อันนี้เขาเอิ้นกบ
เออบ่เซ็งเลย
อืมเบิ่ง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 แน่พี่น้องปา โธ่ อ๋ออ๋อหนึ่งโตกบ เห็นอยู่บ่พี่น้อง สี่โตกบแล้วก็ กระปูพร้อมไหมพี่น้องเอ้ย อืม
น้อยอันนี้ได้
นี่บอกคุณนี่
อืม
โอ้แตงโมบอกคนนี่
โอ้ยปวดปวดปวดจะขาว
ว้ากบ โอ้ สบายดีกบเฮ้ย
เขียนค่ะ
คุณเองพร้อมบ่
สบายดีกบก็เป็นนะ ใจอยากไปเศร้าเลย
เฮ้ย นี่สิโอ้มาเต็มที่เลยกบก็เจ็บคองครึ่งคองพี่น้อง ไป ก่อนเอาเอารางวัล <laughs> เอารางวัลไหมเพิ่น ฮะ เบิ่ง จัด จัดเต็มเลยมื้อนี้พี่น้อง อันนี้ก็แม่นเลยพี่น้องแม่นน้ำดื่มเลยน้ำใสจะจริงที่เด้อพี่น้องเนาะ ฮะ ใช้ได้หลายคนแล้วล่ะ เบิ่งเบิ่งคนนะ ฮะ ไอ้ โอ้ย เบิ่งพี่น้อง พาขึ้นเบิ่งเบิ่ง พาพี่น้องพี่น้อง โอ้ เพิ่นอันยันตายแล้วเอาน้ำมาใส่พี่น้องเลย เครื่องกระพุ้ยปาดติโต ในป่าเครื่องกระพุ้ยทั้งน้ำทั้งกัน ทั้งป่า ใช้เอ็นได้เฮ้ยได้แล้วบ่ เอาเอาว่า อันน้อง น้องเพิ่นนี่หันเอ็นหลายเลยพี่น้อง แต่ว่าบ่เซ็งว่าขี้ตมนี่หลายขนาด อืม อะโอ้ย ความมันหนาว อันเย็นเลยพี่น้องเอ้ย เพราะว่าสำหรับบ่เซ็งนี่ ยามนี้แหละ บ่จะเป็นอันมิตรกับอันน้ำกับไหนอะไรกับขี้ตมเนี่ยกระเต็ก <laughs> ขุดกบบ่นี่
เอียนขุดเอียน
ขุดเอ็นเอาไป
เด้อขุดเอียนเด้อ
เจ้าจะเว้านะขุดออกขุดเอ็นนี่เนาะ ใช้ ก็คิดว่าขุดเอาป่าได้นี่นะ ใช้เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดได้จักโตแล้วเอ็น
บ่ได้ไปแล้ว ไปใช่ทันลงจับบ่ทันไปเลย
โอ้ยเขาเขาขุดไปนี่บ่ขุดเอ็นนะ
ตามผู้
ขุดตามหูอ๋อเดี๋ยว
ไปแล้ว
มาพี่น้อง อัน ปูปลาตัวนี้ฮู้จักอันนี้ <laughs> พี่น้อง มาลงหนองมื้อนี้เนาะยามหนาวๆนี่แหละ เพราะว่า เจ้าของหนองเพิ่น เปิดให้กินฟรีนะมื้อนี้นะก็เลยบังเอิญนั้นบ่เซ็งนี่มักสายตูดอยู่แล้ว <laughs> ตูดตูดสิฮอดใช้กระตูดน้ำกินจนทรงขาดคือเพลงเขาร้องนะพี่น้องเอ้ย <laughs> เฉพาะมื้อนี้นะเพราะว่ามันก็มันเป็นอันเดือนสามเนาะพี่น้องเนาะอันเดือนสามเอาใหม่คำนึงแล้วมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็กองหนองดูดหนองเนาะบรรดาท่านที่ว่ามีอันหนองเนาะก็เกมใส่อัน อันเดือนสามเนาะ ออกใหม่อันสามค่ำมาแล้วพี่น้อง
ไลฟ์สดอยู่บ่
เออเปิดประตูเล่านะพี่น้อง
บ่ ไลฟ์สดอยู่บ่
บ่
ฝากเลยว่าถ้าได้ บ่มีน้องต้องการ
ต้องการปลาเนาะ อันถ้าใดต้องการปลาก็มาได้มื้อแลงเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ก็ยังท่านอยู่เด้อเพิ่นมื้อแลงก็อันอันนี้เป็นหนองแจ้งให้ฮู้เนาะท่านแพ้วทางหลังอันเบาเสงนี่แหละแพ้วบริการเนาะอ่าแพ้วสตูดิโอเพิ่นนั่นแหละ เด้อ ปลาคอใหญ่รถเต้นรถเต้นมาหาอะไรนี่
โอ้ยเอาใหญ่ก่อน เอ๊ะตัวนี้นี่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 
นี่ก็ปลาเด้อพี่น้องปลาเด้อ
โอ้ยมาสั่งกา
ลองจับมึงกันนะ
จับสิ
แหละ ลงมาจับปลากูเบิ่งดู มันน่ะเบิ่งกูจับนี่มันจะเบิดจังได้นี่ ปิ้ว กินหัวแต่พี่อัน อันปลาคอใหญ่นี่พี่น้องเนาะนี่เนาะ ใส่ใส่เฮ้ยนี่ฮะใส่นี่บ่ โอ้นี่ก็มีปลาอยู่นี่ หนึ่งตัว หั่น อืมอืม อืมลงเลย อืมนี่ได้แล้วพี่น้องนี่ มีแต่ปลาคอบ่เฮ้ย ปลาดุกเขาเวน โอ้ลึกเลี้ยนี่ขี้ตมฮะ ตม มัน มันมันเลิก โน่โน่ โน่ มาลงน้องมั้ยน่ะ โอ้มาเจาะปลาบ่เฮ้ย ตอนนี้มันจะมีมนต์ตกอยู่ ใส่ปุ๋ยหลุด ก็เห็นเลย ใครเห็นเลย เจอเจอละ เสร็จขุดน้ำแล้ววะเฮ้ย ปอดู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 ปอ ตู้ บักไงนี่นี่
ยิงใส่กล้องนะยิงใส่กล้องนะ โอ้สีมือไว้
โอ้ นี่คนขุดเอ็นนี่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 
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
สำนักปลาไหลปอดตุ๊ตู้ เฮ้ย
โย่
มันคือว่าไงเลยนี่ฮะ
ตัวเดียวนี่แหละ เอียนหูเนาะน้ำมันอยู่นี่ สุดมัดพอ
ใช้เบิ่งคัก เบิ่งคักก็นะเอาตัวเดียวนี่บ่ได้ได้มั้ยเฮ็ดได้กินเมนูนี่เฮ้ย ว้าว
ผัดกะเพรา
ว้า
ผัดเผ็ดผัดข้าว
วใหญ่ดี นี่ เออโซ่คักปลา <laughs> ฮักเอ็นเอ็นใหญ่ โอ้เต็มกำเลย อืมเอาโอเค บักใหญ่คักนี่ตัวเดียวนี่ดิ
เดี๋ยวไปสิได้ตัวเดียวนี่
โอ้
แล้วเอาเบ็ดมาหยอดเนาะ
อืมยอมเลย ลึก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 เอ็นเอ็นนี่ มันแม่นหยังมันทางออกซอกเอ็นตัวนี้ <laughs> ได้ละ โอ้ ทางพี่มี ตายเลยปลาข้อบ่ ปลาดุกบ่มีดิ แน่แสมมึงว่าบ่มีปลาหมอนี่ บ่บ่นอนสิต้องหาออกมาจากบ้านบ่
เชน่ะ
ใช่เลย
เริ่มไปไปแบบเนี้ยนะ
นี่
ไป
นี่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 งมดูงมดู
อะไรเงี้ย จมไหลเลย เห็น
มาบุยอยู่น่ะกินนี่นะ เลย
มันก็จะตามต่อมันเบิกด้วย
นี่ มุนอยู่น่ะกินนี่ฮะ
เห็นมันก็มาเลยมันจนอะไรจับ
เออ
ไอ้เหี้ย นี่ เห็นอยู่
เนาะ ปลานี่ยังหลายแต่ว่าที่ตมหลายเนาะ หลาย เพิ่นดูดแห้ง มันก็ออกมา สายปลาดุก เอ้าเขามากินนี่คือบ่เห็นเนาะ
นะ
งมทึกบ่
ไม่ได้
นี่มือมือ
ไม่บอก ไม่บอก อ่ะ
มนตมแล้วนะ
ไม่เลย
งมทึกแล้วก็ซ่อนขึ้นเลยล่ะ
มาเก่งเลย
เราสูนหางมัน
นี่นะ
แม่มาปลุกอ่ะฮี
เก่งบ่รู้ ไป ปลาเข็งนะ
โอ้รีบเลย แม่ปลาเก่ง ปลาดุกน้อย
เออ หลายบ่ หลุดหลุดอยู่ดิ อ่า อ่า
จะปามัน
ย่ามันสิดไปเลย โอ้
เฮีย
โยนขึ้นไปเลย โอ้ปลาดุกนะหนูเอามาลงน้ำเลย
อ่ะ เห็นอยู่ที่โตเมื่อกี้
หักเง่งขึ้นแน่บ่เฮ้ย โอ้ย โยนมันโยนลงหนองใช่ปะเขาใหญ่ปลาแม่นนี่เออพูดพูดพูดปลาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ หมอนี่คือหมานเห็นปะ นี่ ได้ปลาเขาใหญ่แหละ ไอ้เฮ้ย โอ้โหยังเพิ่นเพิ่นมนอยู่อยู่เบิ่งมาสิครับ โอ้ นั่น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  นั่น เสร็จมากองดองจับมือเดียวกะ
แม่นะโอเค
นี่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 
โอ้ พูดพูดสั่นเลยสั่น สั่นเลยสั่นเลยพูด พูดสั่นเลยพูด โอ้ตัวปลาหลายแท้นี่เนาะ จับได้บ่นี่ จับดูตัวฮะ เฮ็ด น้ำดองได้อ่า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  เออไป โอ้ยมายุบปลากันเด้อ เอาไปดู หมอผู้เก็บถึงๆก็บ่วาดไว้นะ โอ้ เก็บให้มันมันได้เหียนอ เออทางหลังก็มีนะป่าฮะอ่าฮะ นี่ ไหนเด้อ โอ้อ๋อปลาดุกอีกแล้วนะตั้มโอ้ โอ้ เอ๊ะ อ๋อนี่หูมันเลย บ่แม่นบ่ แม่นปลาเข็งเนาะ อันนี้ขอบอกพี่น้อง นี่ ปลาธรรมชาติบ่ได้ปล่อยนะพี่น้องนะ ปลาธรรมชาติล้วนๆเด้อพี่น้องเด้อ เทิงพูนกองไว้พูน ปิ้งหมักเผาเนาะ ปลากึกอันนี้พี่ช้างพี่น้องนี่โนดปลาดุกโลนี่นี่นี่ <laughs> เฮ็ดแต่โนดปลาขึ้นมานี่เนาะโอ้เบิ่งเบิ่งลองเหยาะเพิ่นก่อน ลองเหยาะก่อนลองเหยาะก่อน เหยาะ นี่สิไปไสบ่แม่นนี่ อัน แต่ว่าบ่สิ่งนี่บ่หานจับนี่พี่น้อง อืม นี่ ปลาดุกพี่น้องปลาดุก เอาด้วย หมอผู้จับไรนะฮะแล้วดูตรงนี้ปลาดุกไร เรือ เรือเรือ <laughs> แล้วมานี่แล้วอินนี่เนาะดูดู อืม ฮะ ลุกนี่นี่นี่
นี่
เออ ลุก เฮาเฮาจับบ่ได้
เสียเลยนะ
บ่สิเด้ บ่ได้ บ่ได้เฮ้ย เฮาเห็นโนดมันคือใหญ่กว่านี้บ่
โอ้ย
เอาเลย
บน
เพราะว่าเฮ้ย ตัวเดียวนี่บ่
เขาเริ่มมาดูอ่ะ
เออตัวเดียวนั่นแหละ ปลายังหลายใด
เอามาเอามาโน่ โน่
ไปลุงน้องฮ่า
โอ้โห
มีหยังเอ่ย
ปลาเลยนี่เด็กปลาดุกเลยนี่เด็ก
โอ้ที่นี่น้องๆปลาดุก ปลาคอไปแล้ว เอาไม่ดู ขอประหารยก ยก
เอาลงแล้วเออจับโยนไปให้เขาครับ ใส่ได้ช้อน
นี่ อันนี้คือปลาคอนี่เนาะ ไว้เป็นกระปุยก็บ่ทนแบบนี้ปลาหลายลี เด้อโน่นบ่ได้หักเองนะ โน่ลงมาแล้วหัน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  อะเกยอะเกยอะเกยไปแล้วปลาคอใหญ่โดนเต้นโดนเต้นแล้วไปใส่ อ่ะอันนี้ โอ้ปลาเต้นแล่นเก่งเลย แล้วมองมึงเก็บปลาน่ะ สักมันปลามากันบ้างนะลงมาอีกเลย มันที่ไปใส่จับปลามือเดียวกันว่า ปลาหูมันก็ได้เลยที่ไปใส่หาด เออ เอ้า เฮ้ย ห้าหกตัวผู้โอ้หลายเท่เลย
บาดิแหละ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  ใช่นะ
นะ
ไม่สิบล้านเลย
เอ็นนี่แหละเอ็นนี่แหละ ตัวใหญ่บ่
เออเออเบิ่งใกล้ๆเนาะเบิ่งอ่ะน่ะอืมโอเค เบิ่งใกล้ๆเนาะ
โอ้อันปลา ปลาเผากับปลาอีหยัง ปลาเกือกขี้ตม <laughs> ปลาเกือกขี้ตมนี่ อยู่ในในนี่ปลาเพิ่นเอาขี้ตมโอกนี่พี่น้อง อันนี้นะ ปลาคอ อันนี้อันนี้อันนี้ก็ปลาคอเอามาเผา หรือว่าเกือกขี้เถ้านี่แหละอันนี้ ตัวนี้เกือกตม ปลาคอเกือกตมคักอันนี้ อ่า นี่ แข็งก็ได้อยู่
ง่าย ห่อเนี่ยห่อ
นะ
บ่วงนี่มีอยู่
พี่น้องหลังจากการลิ้นขี้ตมกันแล้วมามากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยบ่ายป้าบ่ายไปแล้ว
ปะบายไปแล้ว
เออป้าบ่ายไปแล้วเด้อนี่เด้อ มารับประทานอาหารอันบ่ายนำกัน อัน หักหักไม้กินข้าวแซ่บซิงเมงเพิ่นว่าพี่น้องเนาะ
เอาแบกก็มาใส่น้ำกันเลยดิ
อันใช้ใช้ใบว่ามาพี่มามาพี่ เออเออนี่นี่นี่พี่น้อง อันนี้ใบมะม่วงเนาะ อันนี้ใบว่านี่ จักจักไทยใส่เลยสิพากินใบว่ามื้อนี้ อันคันพี่น้องถ้าได้ส้มมันคลิปมันของบ่เสงนี่เนาะเคยกินใบว่าก็คอมเมนต์มาบอกให้
ไม่ว่ายอดเดือกินได้
มัน เออยอนเดอร์เคยกินอยู่แต่ว่าใบว่านี่ว่าก็ว่าแดงนี่เด้อพี่น้องเนาะ
ได้หมด
บาทนี่มันคำสิเว้าเลย
เล่าเบิ่ง
เออลองเบิ่งเนาะเบิ่ง
ว่ายังก็ได้
กะ
เขาว่า
แต่บ่เสงนี่สิสิลองแทนนั่นพี่น้องเลยท่านว่า ก็คอมเมนต์มาเป็นเลยๆก็บ่เสงสิเว้าให้ฟังนะพี่น้อง แต่ช่วงนี้หิวข้าวแล้ว
ไม่ว่าใช่ปะ
ผ่าได้มันแก่ มันผ่ามันโดนนะ
ยาวสุดเหยียดเลย
โน่ โน่มึงเว้ยเหรอพี่ชะโน่ ฮะ
มา ให้เฮ้ย ไม่บ่มา พี่น้องใบว่าเด้อนี่ใบใบว่าที่ให้เบิ่งเบิ่งต้นน่ะเนาะ ที่ที่ลองเบิ่ง
โม่กินยุบโม่
คือ อันนี้เป็นเมนูจำเลยพี่น้อง
ยุบยุบ
เมนูคุย <laughs> ว่าไม่คุย อืม ไปว่าลองดูก่อน
กูอยู่มาเถิงกับต้มเนาะ เอาออกกระโตกอันถึงมั้ย เอากระโตกอันตอนถ้วยมา
ยับมานี่
ใบว่าใบว่า
คนไหนมาเอากระโตกมา
ตึงกันหมด
เถิง
ใช่ใช่ บ่มเบ่ง
อีกคนยับมาพี่
ร่วมกับบ้งอะไรฮะ
อืม
กระโตกเด้อคือเก่าแล้วมันนี่แต่
เอาออกกระโตก
เอากระโตกขับรถของเลยได้บัด
อันนี้มันจังถึงกันเออ
มันสีมันมันๆเด้อพี่น้องเด้อใบว่านี่แซ่บแซ่บนั่นอันนี้เด้อ อืม มันสีมันอันมันมันแล้วก็อันมีรสมีรสพาดแล้วก็รสส้มหน่อยหนึง อืมทานอะไรยังบ่ทันอัน เลยลองเบิ่งลองลองเบิ่ง
เปรียบเทียบไปเบิ่งนู้นมันคือใบหยัง คล้ายๆใบหยัง
หืมคล้ายคือกันกับใบมะม่วงหน่อยนึงเหรอ อืมรสชาติอืม
แต่ว่า มันแจกแบบม่วง
อืม ว่าแดงเนี่ยพี่น้องเนี่ย
ใช่พักที่ไม่กินแล้ว
ว่าแดงเนาะอืม อืมอืม
ว่าแดงว่ายังกินได้หมด
อืม คุณผู้ป้ากินไหมวะ ว่าแดงว่าอัน ขาวก็กินได้ไหมหรอ แซ่บดีเนาะ
แต่เดี๋ยวไปก็บ่เคยกินนะก็จะกินมื้อนี้เนาะ
อืมหากินมื้อนี้เหรอ
ฟังเว้านี่
นี่ดีอืม
คนมันบึงบ่เคยกิน
ไทยบันบึงบ่เคยกิน
ขาดเลย กับลาบ
อืมครับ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  บรรยากาศกินข้าว
นี่เด้อเขาเด้อ
ว่าคือบ้านนะไทยบ้านใดพากินเหมือน
ทำไปพูด
เนาะ เนาะก็โชว์
อืม
ไปเด้ผู้ว่ากิน
บ่
ไทยไทยบ้านบึงบ่เคยกิน
ไปบาลาน้ำ
แรกเอาหมด
เออไทยละหาน้ำมันนะ
แรกเอาหมด
เออบาลาน้ำ
ไทยละหาน้ำพากิน
คำสองแล้ว
เริ่มมันอยู่บนถัง
เยี่ยม
นี่คือแล้วของเขา
มากเลยไหมนะ
เอาปลาลูกตกมือบ่อยากกินข้าวหมอเลยไปทั้งคำใหญ่
อืม
เนาะ
มันเจ็บ เนี่ย
อืม เขาท่าเด้อ
กินดิบนี่ว่า
ใบว่าเนี่ยเขาท่า
ดิบ
อืม
พริกดิบ
เอาเด้อ
เผ็ดแล้วเผ็ดแล้ว ลืมเอาลงเตานี่